เอา ชากเร่ ขอพาบรรดามิตรแฟนที่เคารพมาพบกับ ศิลปินรับเชิญครับ พบกับดาวร้ายดีหนึ่งอันดับหนึ่งแห่งจังหวัดสุรินทร์ครับ พบกับสังเวยมัจจุราชมาเลยจ้า วันนี้พบกับสังเวยตัวเป็นๆครับ หลังจากมีข่าวว่าสังเวยตายยังไม่ตายครับ เพราะสังเวยตายใครจะไปเผาไอ้จิรุย
แอม
ยินเลยอ่ะนาย
ยา
โอ้เอา
แกลม แอมปอ สวัสดีท่านทั้งหลายพี่น้องชาวไทยรวมชาติ เสียงจากสวมัจจุราช ฟังกัน ชัดๆกันหน่อยเด้อ อยู่ความสินนรินทร์บ้านบึง แม่นใครไปถึง ถามไทย ผมจะเลี้ยงน้ำสะไปไร
นี่สไปร์นะ
ยินดีต้อนรับ ท่านเสมอ ราคาพูดคุยกันได้ งานเล็กงานใหญ่ รับหมด ผลงานการแสดงยี่สบอด เจียเจียงกีหมดรออำเภอ นี่แหละน้องเหวยมัจจุราช ว่าเสียงพิฆาตแม่ไม้
มือน้องเวยพอ
ไม่ว่าจะแสดงที่ตรงไหน
พระเนกันตูลหมอย
สาวแก่แม่ไม้ มาเสนอ ขอเป็นเมียน้อยเหวยได้ไหมเรา พูดจริงหรือเปล่า นะฮะ ต้องขอไปถามไม่กันจ้า ที่บ้านลูกก่อน นะเธอ ตอนเย็นแอบถามที่หนึ่งแล้ว ปากกาบมาตัวเอว ลังเซอ
ให้เชื่อ ชมมาบาการแสดงในหน้าเวทีครับ เจ้าดาราดีหนึ่งงานบึงแห่งจังหวัดสุรินทร์ครับสังเวยมัจจุราช ถึงแต่จะเก่าแต่ก็ยังไม่แก่ครับ
พอยัง เอาอีกนะ ได้เลย อะไรอะฟังไม่รู้เรื่องเลย
น้องเหวย
อะไรเอ้ย
น้องเหวย
อะไรพี่
วันนี้เนาะ สงสัย ตื่นตูมเลย
มีคนมีตังอยู่คนเดียว
ใคร
เอามาให้20 บาท
นี่
จะผสมเอาไว้ซื้อเบอร์
<laughs> นี่ผสมทุกสิ่งมือ โอ้ย
อ๋อได้เลย
จองได้กี่ จองได้กี่มาเปื้อนอัน บ้านเรือนปีรวยติ้งโทลอตเตอรี่หลังหมด จะมือแต่12 ล้าน
อ๋อขอบคุณมาก
12 ล้านเนี่ยลิ
มอบรางวัลให้กับ 1,000 บาท
งไปเนี่ยตะเวยปะ
เลขท้าย มองไม่เห็น348
ฮะ
348 นะเลขสวย
จะจำ หรือจำโฮปอยู่
ถ้าได้อีกใบหนึ่งสวยยิ่งกว่านี้อีก
นายเอ้ย นายเอ้ยโยยเจริญเหรอ
ฉันเองไม่ใช่คน แต่ไม่ใช่เป็นคนสมเลวเกี่ยวเต้วแม่เม่ม เป็นคนมีสี เป็นนายทหาร มีชื่อว่าขุนธนงศักดิ์ จึงเกริมรำ
นามสกุลเนาะ
ก็จังเกริมรำแหละ
โมปีบุรีรัมย์หรือ
มาจากบุรีรัมย์อยู่กับไอ้จุรุนนั่นแหละ
โนเจ้าอาจารย์เจ้านานี่
พ่อกูตายแล้ว
ฮะ
แม่กูก็ตายแล้ว
พ่อมึงตายแม่มึงตายเหรอ
ก็ตายให้ว่าอยู่ได้ไง
แล้วอยู่กับใครนะ
อยู่กับเมียโอ้ยังไม่มีเมีย
นี่
ยังไม่เคยมีเมียตกถึงท้อง
เด็ก
เพราะว่าอายุเพิ่งที่จะเก็บทหารเมษานี้แหละ
นี่รือทหารเก็บทหาร ระวังเนอเก็บเจริญแต่กรดไหลย้อน
นั้นให้ไอหัวหน้ามันคนเดียวไป เพราะอะไรรู้ไหม
อะไรเหรอ
มันกินกมร
ฮะ
กินกมร
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกรดไหลย้อน
ก็ไม่รู้แส
นี่มันก็ด้านสิ
รับราชการกับพระองค์ท่านมานาน เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์แต่ก็ยังอยู่ระเดนระเดนอยู่ เจ็บใจไม่หายนะ อะไรอ่ะ เจ็บใจไม่หายทุกวันนี้แอบรักเมียเขา ไม่รู้เป็นอะไรเห็นเมียใครสวยไม่ได้ ชอบ ไม่รู้เป็นไร เจ็บใจไม่หายใจนึกคิดนอนไม่หลับมาหลายคืน เพราะว่าต้องใช้ความคิด อยากจะยึดอำนาจจากองค์พระมหากษัตริย์ อยากเป็นเจ้าเอง อยากเป็นเจ้าเอง สมมติ ว่าฉันได้เป็นเจ้า พี่น้องจะสบายยิ่งกว่า องค์อิงอีก
យ៉ា เรื่องโจรคุกเหรอ
ไม่ติด ก็เรานายทหารนะจะมาติดคุกได้ยังไง แต่วันนี้พระองค์ท่านสั่งให้ทหารน้อยใหญ่ขึ้นเฝ้า
ยีมือสเลง
โอ้ แต่ก็เครื่องเสลงบัตรติด
ไม่บันหรอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เราทหารน้อยใหญ่พร้อมหน้าพร้อมตา หมายขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์ สักครั้งหนึ่งพร้อมหน้าพร้อมตากัน มาใจ หมายขึ้นเฝ้า เอ่ยขึ้นเฝ้าองค์ราชา ดีใจนัก ตัวข้า หมายขึ้นเฝ้าต่อพระองค์ท่าน
ว่าแล้วไม่รอช้า ขุนทนงศักดิ์ขึ้นเฝ้าต่อองค์ราชา คณะมิตรรับไปนะครับ ฉากนี้ขอพาพระคุณท่านมาพบกับดาวโจ๊กดวงแรก ซึ่งเป็นทายาทของเบบี้บอย พบกับเบบี้บูมมาเลยจ้า
ไอ้บูมมาแล้ว
มาแล้วครับผม โมลิงกับน้องประสาทอำเภอคลูเนก็อีเด็กเนี่ย
อย่าเอเลยมีแต่พงมาไม้ในมุก
โล นี่นู้สระมาไม้
นี่ไม้เบ็ดตู้ลำโพง
<laughs> นี่อันคืนนี่โฮมรมมัน
เคยอ่ะเคยปั้นนี่คืน
อันคืนหนูเฮ้ย
เคยใหญ่ใช่ปะ
กระดูเฮ้ยอากบันนี่มันประกันอย่างอัน แม่
แน่มือจีเอาวิธีสองเวียนะ
นี่มาคืนนี่เมซีลีโอ
ยี่สี่เหลียวเพอะ
เพอลีโอ
ที่ไอ้เองมา
บ้องเลย อ๋อคนไทยกินช้าง
ไอ้เองซีลีโออันเพอะบาย
อาบูม
บัด
อาบูม
ไป
อะไรยกเลิกเต้าเนออันเลงยมแม่เฮ้ย
ก็โดย
ใหญ่แม่มันจะปะ
งึกงักงักมันเป็นกึกอึกกึกอัก งึกงึกงักงักมันเป็นกึกอึกกึกอัก จอดพอก่อนครับจอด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 ครับ พอย มากระเด้าลง กระเด้าพองเงียพองพายุโจลพองมาได้น้องปรับคูณอย่างหน้าไหม ไป ติดลมบามูเวียโจลแต่ก็มันโจล ฮะโอ้ไม่กี่หาแต่จอดเตา นะบันตรีด บัดเฮาบอง อีน่าเมียนตีนมันขึ้นบอย โอ้ยฮัทโอ้จับได้เจียเจียนะ มันกระดาบอยตีขึ้นนะ แม่นี่ได้บอยแม่นะ อ๋อบอยบัดโอ้ขอบคุณครับผม บะคลายเต้บองฉีดวัคซีนเฮ้ยขอบคุณครับผม
นี่บอกเคยพงกระหม่อมยอบาง
ครับ เต้ไหมมันบ้านขึ้นกระหม่อมเต้ ขึ้นประปวนเลย
เคยใหญ่เอาเจ้าบ้าก็ไว้คืน
โอ้อันใจมันเตือนจะบ้าป้อมันบ้านตัวซีนเอาตัวเพาะนะ บ้าฮะ หมูปะแก
นอมือตัวฉลวงเนี่ยมือ
นี่ เตะเนี่ยมือเนี่ยชิลนงานนะ
ยุย
ไม่
จีให้ฉลวงเนี่ยมือบ่ฉลวงเจ้าภาพอาจารย์บ้านสตัง
โอ้ โอ้ยาน่าสเรานี่ตะกะดาวตะกะเงียตะกะขยอล อู้สเราโอ้ยลำบากเลย
เอ๊
มันก็
สระกี่อบอุ่น
อบอุ่นนี่นะ อันโมลงแบงอยู่เปลี่ยนทะ เอาเครื่องปั้นก็มันชับปรันชับพันหน่อยรูดโอ้ แม่กระเดาอ่ะ ฮะ มากระเดาเต้เออโนเจ้าเฮ้ยเจ้า
บูม
ครับผม
บูม
สดอย
ไม่ต้องด่วนนะลูกค่อยๆพูด
โอ้ไม่ดวนได้ไงมือกองหนึ่งปีใบหนูอาจจะคลายเด็กเนี่ย
อ๋อกลัวกล้อง
ก็นู่ให้มันทานนะ คลายกล้องไหมเอาโทษรัวนาหนู โอ้ขึ้นแต่สีขาวกี่บ้างสายเฮ้ย กับแต่ได้คลูน โอ้จงเซยเด้อ
เราก็ใส่เจ้าก็ได้
โอ้อันเปรียบเปยอ่ะ
นี่แหละฮะทายาทตัวสุดท้ายของเบบี้บอย
โอ้แต่ก็เมียนติดมุย <laughs> นี่แม่เต้าหน้าโมนาเต้าสระนาก็ตะเน่งกรุบสระแม่ ตะเน่งค่ะอาโอนเอ็งนกกนองโทรศัพท์โอ้ยทุ่มเลยบ่ใจโมโอ้ยตูดเงียบ ขมัดก็เลยปรับตัวแม่ก็โทรศัพท์เวลาลวง ก็ไม่ตัวจื้อเวเนอโทรศัพท์ช่วงนี้สัตว์ใหญ่ขมาด
กัดโอย
หาตัวติ้งเบอร์นะ ตัวติ้ง289เวียมันอ้อย
อ๋อติ้งอย่างโทรศัพท์ ติ้งหนังโอยติ้งหนังเว็บโอย
เว็บเองว่าเว็บสลอนนู้นนะ
ว่าอันพอจะในยืนนะ
แม่
คนที่ช่วย
ไอ้ติงกอลที่24หนู
ฮะ
ไอ้ติงกอลที่24หนู
เตะอันบ้านติ้งอ่ะยายอันติ้ง
อ๋อยายเองมีกี่บันอยู่ก็งู
โอ้ อะ โอ้ ตัวเล็กเกินมองไม่เห็นครับ
อีท่าตะกี้ตูดมือคุณเองนั่น
เนี่ยงเป็นปวนเอ้ย
แน่มือ
จบไปเซียน
จะได้
อันคืนก้นกระเมงอันหนังยืนแรง
เออ
เจอก็มากระชากหัวใจแต่ทิ้งแรกที่เราได้พบกัน
เนี่ยขโมยเอาเวียต่างอาย
เจอก้นโอ้แต่ขมาจอตัวโยแต่บ้าน โอ้กระหม่อมกระหม่อมแดลบองสลายพอปะเนี่ยเฮ้ย ว้าบาดาเจ้าเต้ ครับผมขอบคุณครับครับตราติดบอยเนอะเจ้ามาเฮ้ยอาจารย์เออก็เธอเต้ากี่ฮาวเฮ้ย บัดบอยนะแม่
บอยนะตัวว่าเองบอย
โอ้อันโนอีกร้อยก็ไม่ตันใหญ่ ขมัดรัวขาดเทอมแม่กระบัดเทอมก็เลยมารัว
บัดเทอมนะบะเปรอขาเทอม
ฮะ ก็เปรออันขอบคุณครับผม กันมารวยอ้อย50ก็ขอบคุณครับผม <laughs> ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับศิลปิน ดาวตลกตัวน้อยๆนะฮะที่ยัง
ขอบคุณครับ
ร่วมสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานใต้
ครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอ
ขอบคุณครับผม
ตาสไรเอ้ยเนียงสไรเนืองเอ้ย สไรเอ้ยเนียงสไรละอสไรเอ้ยเนียงสไร บเนียงอยู่ปะได โอ้ยบานนะยังอาบอง ฮึบฮึบ ถ้ามาสลังงามวยซับนักลูนบองโนเต้าจองโอ้ยปรับนาบองพองหนึ่งเฮ้ยโหบจรูวารุมคเนียนี
โอ้ภาษาซอติด
จ้าจ้า ฮึบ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 
ครับขอบคุณครับผม ครับ ขอบคุณครับผม
เอ อาทาอำเมยเนียงอำน้องเอ้ย อำเบยสไรอำเนียงเอ้ยอำเบยเนียงอำเปรียบปุดลูประดำโอ้ยอำบ้านบอง เยอะ ถ้าบองดำมาปูมวยกระหม่อมมันเตือนเวยบ้านฉลองโอ้ยอำมาบ้านบองเนี่ยเอ้ยฉลองปูนรูมคเนียนี่ ชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับขอบคุณครับ
อายอย ขอบคุณสำหรับเจ้าของรางวัลน้ำใจครับ
ขอบคุณครับ
เอ ท่าในเน่กุนเมียนาปรีเงย ทางไงเน่กุนเมียนปรีงไม่เบยกุนเมี នវាសនាជួបជុំយាយតាស្រុកលលំមកទៀតម្ដងនើ
ขอบครับ
មិនកំបេមុខវកណ្ណាតងណាបេខ្នងណកាន់តើយបេប៊ីប៊ូមមកដល់ហើយជួយជាឲ្យកម្លាំងใจនេះឆាច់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 ជើឆាច់ឆាស្រាកន្លះហឹបហឹប
ครับขอบครับผม ครับ
អេអាថាកាន់ទីងអុយវើយនើងអើយកាន់ទីងអុយអើយនឹងអើយកាន់ទីងនេងនេងបានគ្នាពីក្មេងមកយួលេងនៅរឿយរឿយសរូឡាម៉ែអើយ
ขอบครับ
កថាសក្រូវ៉
ขอบ
ា បងមិនចាំងធ្វើណព្រើងអើយយួលេងណារឿយរឿយពងកមេងណាសពមកងាយនេះចាហឹបហឹបហិចហិចអាយយ
ครับขอบครับ
មកវើយពងព្លីអាចារ្យភៈកូនសាលួចមិនតជិចជិចជិច
ครับผมขอบครับ
ลิเกก็ได้กันตรึมก็ดีครับ เป็นศิลปินที่ร่วมสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานใต้ ไม่ว่าจะเป็นลิเกหรือกันตรึม มีงานครั้งคราใดก็เรียกหาเรียกใช้ อยู่ในช่วง แนะนำศิลปินครับช่วงแรกอย่าถือว่าเป็นการเสียเวลาแล้วกันครับ รางวัลน้ำใจกับพ่อแม่พี่น้องที่มอบให้กับ ศิลปินดาวตลกเบบี้บูม
ครับขอบครับผม ครับขอบครับ
ฮะเอ
ครับ ครับขอบครับ
โกนประสานุกมุย កវាមិនកើយជួយការគុណភាសាវើយនៅមួយវាមិនកើយជួយការវាដើរផឹកងើយតែស្រាយាយដើមឪក្មេងយេគួលឿនណាអុយវើយនឹងឯបគួលឿនបាអេលេចណាគួលឿនណាអុយវើយគួលឿនណាអេលេចវិឆ្លើយម៉ូជាអណ្ណាតិចនឹងអើយដាក់លឺកបាលស្រីជិចជិចអាយ៉ាយ៉ាយ៉ាហាអេ។